หนึ่งคำพูดที่แม่ค้าขายดีเขาไม่พูดกันค่ะ คือคำว่าสต็อกแน่น เพราะพูดคำนี้เมื่อไหร่นะคะ สต็อกของคุณยังอยู่เหมือนเดิม ขายไม่ได้ขายไม่ออกขายไม่หมด เพราะฉะนั้นคุณจะต้องบอกว่าสินค้าทุกชิ้นนะคะ มีเจ้าของหมดแล้ว และบางส่วนนะคะ ลูกค้าจับจองไปแล้วถ้าคุณต้องการสินค้าคุณต้องรีบจับจองเข้ามา ช้าหมดอดนะจ๊ะ และก็บอกว่าสินค้านี้มานะคะ เพื่อพักชั่วคราวนะคะ แล้วพ่อแม่ที่แท้จริง เจ้าของที่แท้จริงกำลังมารับไปหมดเลย สินค้าหมดกลางอากาศนะคะ สินค้าขายดีมาก ผลิตไม่ทัน สินค้าไม่พอนะคะ รีบสั่งจองมาได้เลย ใส่อารมณ์การขายดีค่ะ สวมรอยการเป็นคนขายดีไปเลยนะคะ ถ้าอยากเป็นคนขายดี เชื่อแบบไหนได้แบบนั้น เชื่อแค่ไหนได้แค่นั้น ลองทำดูนะคะ แล้วคุณจะกลายเป็นแม่ค้าที่ขายดีมากๆค่ะ